สวัสดีครับ
Hi แซ่จะไปทุกคนจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้ว คลิปนี้บ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยังอีหลี
จัดเป็นวิดีโอจะเอาลง
เป็นวิดีโอ อ่าเพราะว่าสิบ่ไลฟ์สดพอดีเจเสียงแหบเนาะ แล้วมื้อนี้สิมาแกะกล่องของขวัญกล่องแรกของปีนี้เนาะจะที่ได้จากละน้อยมันให้เอื้อยตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่สิบมั้ง
ก่อนวันที่แปดเดือนสาม
อ่าก่อนวันที่แปดเดือนสามเออเออ
เพราะว่าบวกลบคูณหารเลยเด้
แม่น
สองลบ
แล้ว แล้วมันมันเขียนมาซะแบบสู วันมันบอกเนาะกุดจีนกุดจีนวาเลนไทน์วันแม่วันเกิดปีใหม่ลาว คริสต์มาสปีใหม่สากล กล่องเดียวนี่ เจ๊บ่ฮู้แม่นหยังเนาะเดี๋ยวสิมาแกะเบิ่งเดี๋ยวมาแกะไปนำกันว่ามันแม่นหยัง โอเค
ของกินเราจะให้แจ่วปลาแดกเรื่อยนั่งมากินตำบักหุ่ง
มันก็สิคงจะเน่าแล้วแหละคันแม่นคันแม่นแจ่วปลาแดกก็คงจะเน่าแล้วแหละ
อยู่สั่นแหงเด้อ สั่นแหงเด้อ แต่สวยจะยากเนาะ
คนมันสวยยังไงก็สวย
รู้สึกว่า เพลงรอดพื้นนี่ม่วนเนาะ ม่วนหลาย
เอฟงเอฟเฟกต์อยากม่วนในมือนี่นะ
เพลงรอดพื้น
อะไรสู่อะไรอะไร
สั่งมาจากวัดสันปลาแดก
เอา
ปลาแดกของแท้ จริงๆนะเฮาควรเอาใส่เฮานี่เป็นของขวัญ
ไปแก้ผ้ามา
ค่ะยัง
แก้แก้สินมากันเอาโตเอามันแก้บ่ได้
ใจเย็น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  เย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้ยโอ้ยใจเย็น ดูว่ามันอย่างให้เขาช่วยก่อน
อียังสู้ยังอียัง
ใจเย็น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 
ให้ตัวถือให้ตัวถือ
ใจเย็น ใจเย็น แต่เนี่ยผมมีกาผมมีกาของปลอม
ใส่ผมกูไว้
โอ้เพลงรอดพื้นสุดยอดเลย
ดนตรีแบบ
สุดยอดดนตรีโอเวอร์สุดยอด
โอเค อะไร อะอย่าง กระเป๋าอีกแล้ว กระเป๋าบ่
เอานะมาใส่เงินใส่คำเฮ้ย
กระเป๋าอีหลี อ่า กระเป๋า
มักบอก
มัก
ถ้าตอบว่าบ่มักพี่ด่าแล้วบ่ซื้อ
มักมักมักแบบนี้แบบนี้งาม เออแบบนี้ทรงที่ใส่ดีบ่ย่านโปกย่านเปื้อนอีกเอามันแขวนได้ปะ
มีมีสายทางใน
เอามีสายปะเดี๋ยวนะ เพราะว่า
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนใส่มือนี้เลย
มีสายด้วยของยังนี่
ลาเว
ของละแว
เมน
ละแวหรือละแวง
อ่านบ่เป็นเลย ฝรั่งอ่านบ่เป็น น้องเคยเห็นเอื้อยจมอยากได้
อยากได้อยู่แบบว่า มันส่งสิบ่ได้แพง
เงินละแสน
เอากูเลยสิกล้าใส่หนึ่งแสน
โอ้ยใส่รถเลยซื้อมาให้เอื้อยใส่ ເຫັນເອື້ອຍຈົ່ມຢາກ
สวยบ่สวยบ่
Happy birthday ເດີ້
ຂອບໃຈເດີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍ
ມີຄວາມສຸກຫຼາຍໆ
ໆຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ດູແລເອື້ອຍມາຕະຫຼອດ ໂຕກັບຄອບຄົວກໍຂໍໃຫ້ແຕ່ມີຄວາมສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼມາ ເງິນໂດລາໄຫຼເຂົ້າ ເຮງເຮງລວຍລວຍໆ ແລະກໍຂໍໃຫ້ທຸກຄົນມີຄວາມສຸກໄປນຳກັນເດີ້ ສຳລັບ ອ່າ ແຕ່ນີ້ຕະຫຼອດໄປ ສຳລັບວັນເກີດເຈປີນີ້ກໍມີຄວາມສຸກຫຼາຍທີ່ໄດ້ພາແມ່ມາທ່ຽວ ໄດ້ພານ້ອງກັບມາຫຼິ້ນນຳ ກໍຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນຫຼາຍໆ ທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນສະເໝີມາ ສຳລັບຄລິບນີ້ ໄປກ່ອນ
ຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກຫຼາຍໆ ແລ້ວກໍເຮັດວຽກໜ້ອຍລົງ ຢ່າຄິດຫຼາຍ ຮັກສາສຸຂະພາບ
ບໍ່ຄິດຫຼາຍເຮັດໄດ້ຊິລວຍບັດນີ້ ບໍ່ໃຫ້ຄິດຫຼາຍເຮັດໄດ້ຊິລວຍບັດນີ້
ເຮັດວຽກຫຼາຍກໍລວຍແຫຼະ ກໍເບົາໆລົງເລີຍ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ້ ສຳຄັນ ຫາເວລາໄປກວດສຸຂະພາບກ່ອນ ເຮົາຈິງຈັງແນ່
ສະບອສະບອສະບອຂີ້ກັນ ເອົາເຈ້ຍມາໃສ່ໄວ້ຄືນ
ເອົາເຈົ້າໃສ່ມື້ນີ້ເລີຍແຫຼະ ເອົາຕົວນັ້ນມາ ປ່ຽນ
ບໍ່ ບໍ່ບໍ່ ກູຊິມາໃສ່ຢູ່ບ້ານມັນຊິເປື້ອນ ກູຊິມາໃສ່ຢູ່ບ້ານ
ສວຍບໍ່
ສວຍ ມັກມັກ ດຽວເສຍມາໃສ່ຢູ່ບ້ານ
ຄືບໍ່ໃສ່ເລີຍ
ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປກ່ອນເດີ້ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ บ๊ายบาย บ๊ายบายในละน้อย